สวัสดีครับผมพบกับช่องสมใจคิดChannal2 ครับ มาดู การสานเข่ง ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ <coughs> เป็นเข่งไม้ไผ่บ้านจักสานเองนะครับ แข็งแรงนะครับดูโชว์ความแข็งแรงดูนะครับ นี่ ขึ้นขยมก็ไม่หักนะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มีลูกนะครับ
หัวฉันเดียวไม่บ้าเดียว
ประสานไปเรื่อยครับโชว์ความแข็งแรง ขึ้นนั่งสานนะครับ ขึ้นรูปไปเลย วนไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตอกที่สานนี่ก็จะเป็นตอกยาวนะครับ เราผ่าได้ยาวนะครับ5 เมตร 6 เมตรแล้วนะครับ สานไปเรื่อยๆนะครับพอจากแบบนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ หัว ใส่หูนะครับ ขอบทำขอบปากแข็งนะครับ ใช้ได้ครับใส่พวกพืชผักผลไม้ได้ดีนะครับ